สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะมา ทำนะคะแบบฝึกหัด นะคะ กันอย่างเดียวเลยเนาะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะแบบว่าเป็นการทบทวนตั้งแต่เรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ใหม่นะคะ อ่ะต่อไปนะเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์หลักไปที่หน้า 126 นะคะมันจะเป็นแบบทดสอบ ไม่ใช่นะเรียนมันจะเป็นแบบฝึกหัด ท้ายหน่วยนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะในหน้า 126 เนี่ยมันจะมี ข้อใหญ่อยู่ 2 ข้อใหญ่ นะคะถูกไหมอ่ะทำพร้อมกันเลยเขียนตามไปได้เลยนะคะไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าอย่างเวลาเราเจอกันในห้องเราจะแบบพยายามช่วยกันตอบช่วยกันคิดเนาะแต่อันเนี้ยคือมันก็จะยากไปสำหรับเธอเนาะ อ่ะ ดูข้อที่ 1เขาบอกว่า จากทิศทางของภาพ เนี่ยในเงาเขาให้ดูที่เงานะคะเน้นไปที่เงาเนาะดวงอาทิตย์น่าจะอยู่ตำแหน่งใด อ่ะ มีกอมีขอมีคอถูกปะ อ่ะ เธอก็ดูเธอเดาได้เลยว่าดวงอาทิตย์มันจะต้องขึ้นทางทิศนี้อยู่แล้วอะ ถูกไหม อันเนี้ยคือตกนะคะอ่ะ ตำแหน่งของดวงอาทิตย์จะอยู่ในทิศกอถูกปะเพราะ เงาเวลามันส่องถูกไหมเงาจะเกิดขึ้นในด้านตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงตรงข้ามยังไงอ่ะเงาอยู่นี่ ดวงอาทิตย์อยู่นี่นี่คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะนี่คือแหล่งกำเนิดแสงแค่นี้เองตอบไปแค่นี้พอนะคะ ต่อไป ข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าอ่านบทความแล้วก็ตอบคำถามเนาะแล้วเธอเห็นด้วยหรือเปล่า จากภาพเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะแต่อันเนี้ยเราจะเรียนกันในเทอมที่2แต่อันเนี้ยเขา ยกตัวอย่างมาให้นะคะเกี่ยวกับพวกการเกิดเงาเพราะมันจะเชื่อมต่อกันถูกปะอ่ะมันจะมีข้อความให้มีรูปภาพให้ถูกไหมคะอ่ะมีคำถามอยู่2ข้อย่อยอ่ะเขาบอกว่า เปรียบโลก เปรียบเสมือนตัวกลางของแสงที่กั้นแสงของดวงอาทิตย์ทำให้ปรากฏการณ์เกิดบนดวงจันทร์ได้บางส่วน เธอเห็นด้วยไหมเธอถามเธอนะแต่อันเนี้ยเธอตอบไปได้เลย ตอบไปเลยว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเธอก็ใส่คำอธิบาย ตามครูไปได้เลยนะคะไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าเวลาเขียนก็ให้ครูอ่านออกด้วยนะคะ ต่อไปข้อ2เขาบอกว่าเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกจะมองไม่เห็นดวงจันทร์จนกว่าดวงจันทร์จะเคลื่อนที่พ้นเงามืดของโลก คนบนโลกจึงมองเห็นดวงจันทร์อีกครั้งอ่ะอันเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น การโคจรนะคะ พอมีดวงอาทิตย์ก็ต้องมีดวงจันทร์ เพราะว่าดวงอาทิตย์มันตกถูกปะ และมันจะเป็นดวงจันทร์ขึ้นมาแทน พอดวงจันทร์ลาลับขอบฟ้าไป มันก็จะเป็นดวงอาทิตย์แทน เธอก็ตอบว่าเห็นด้วย นี่คือเหตุผลนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 126 แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ